ตลาดรถ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอขาย Toyota Altis นะครับ ปี สองพันแปด ในราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถปลดป้ายนะครับ คือเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนครับผม แต่รถทำมาแล้วครับผม เครื่องเกียร์ รถขับดีเลยครับ น้ำมันล้วนพร้อมใช้ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ภาษี หกห้า เลยครับ ปีหน้าขี่กันยาวๆ รถสวยรถดีครับผม เจ้าของการันตีคุณภาพ มีบริการส่งในทั่วประเทศด้วยนะครับ ได้ไปคุ้มๆเลยครับ เอาไปขี่หล่อๆในราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าของเซ็ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำสีใหม่ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็สามารถสายตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของผมลงไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นโฉมปี สองพันสิบ นะครับ สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง เบาะหนังยังสวยนะครับ ภายในสะอาด ไฟหน้าใหม่เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆครับผม และสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ